สวัสดีน้องๆทุกคนครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็คุณครูทุกท่านที่มารับชมคณิตศาสตร์เตรียมเข้าม.4 1ก็รับให้ข้อ100วันนะครับผมมา ตะลุยกันเลยข้อที่21แล้วนะครับ ข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องพหุนามการบวกลบพหุนาม นะ เวลาตัดทอนอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้น้องสังเกตไหมสองอันนี้เป็นเครื่องหมาย มันกำลังทำอะไรกัน แน่นอนมันกำลังลบกันนะครับ ทีนี้เวลาตัดทอนเนี่ยมีใครเผลอตัด3ตัด3นี้ตัดแค่ตัวเดียวอย่างนี้ไหมใครตัดนี้มีไหม ใครตัดตัวเดียวนี้ผิดนะครับเครื่องหมายบวกลบพี่เก่งขอเตือนก่อนนะ ถ้าน้องจะตัดทอนเนี่ยสังเกตว่าข้างบนมันเป็นลบกันอยู่ถ้าน้องตัดทอนน้องต้องตัดทุกตัวนะครับ โอเคไหมอย่าตัดตัวเดียวนะ ใครตัดตัวเดียวนี่ผิดเลยนะ โอเคนะครับแล้วก็เครื่องหมายลบ3ตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับตัดทั้ง2ตัวนะครับ นะมาลองเลย ลบ3ตัดกับ15ครับได้ลบ5นะครับโอเคนะ แล้วก็จะเอาลบ3 ab ตัดกับ15 ab กำลัง2ก่อน a ก็ตัด a หมดไป b กำลัง2ก็ตัด b หารกันครับก็เอาเลขชี้กลางมาลบกันเนาะ ก็เหลือ b ตัวเดียวนะครับ ส่วนลบเจอลบก็เป็นอะไร ลบก็เป็นบวกครับดีมากครับผม จากนั้น3ตัดก็เหลือ3นะครับ a กำลัง2ก็เหมือนเมื่อกี้ a กำลัง2ก็คือ หาร a เนาะหารกันเลขเคียงลบกัน2ลบ1ก็ได้1ก็เลยเป็น a กำลัง1ก็คือ a ตัวเดียว แล้วก็ b ก็ตัด b ก็หมดก็ได้ลบ 5b บวก 3a อ้าวเราดูข้อไหนล่ะดูดีๆนะ บางคนก็ ตอบอะไรกันแน่เอ๊ะลบ 5b บวก 3a ตอบ 5b ลบ 3a หรือเปล่าอะไรเงี้ยไปโดนหลอกแบบไม่น่าหลอกอะไรเงี้ย นะ ข้อนี้ระวังสลับที่ครับ สลับที่ต้องไปทั้งเครื่องหมายระวังตรงนี้ ตอนนี้เรามอง 3a เป็นบวก 5b เป็นลบ ก็แค่สลับที่มาข้างหน้าแค่นั้นเองครับแล้วลบ 5b ก็ไปข้างหลังไปทั้งเครื่องหมายครับ ก็จะเท่ากับอะไร 3a ลบ 5b ทันไหมครับ นะ 3a เป็นบวกพอไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยเครื่องหมายบวกข้างหน้าเราไม่ต้องเขียนก็ได้ก็คือละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า3a เป็นบวกนั่นเองโอเคไหม นั่นก็ตอบข้อ ขอไข่โอเคนะข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับผม โอเคนะแล้วก็ พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับกับคณิตศาสตร์100ข้อ100วันเพื่อเตรียมสอบเข้าม.4 ครับนะครับ